สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเดินขึ้นเครื่องนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นบันไดเลื่อนที่จะเดินไปขึ้นเครื่องนะคะ อันนี้ก็ให้คุณลุงถือกระเป๋านะคะทุกคน ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ จะมีกระเป๋าอยู่2ใบนะคะ ใบเล็กนะคะ ทุกคน คุณลุงก็เป็นคนถือนะคะ เพราะว่าใบเล็กใส่เสื้อผ้าไปน้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็เข้ามาที่เครื่องบินแล้วนะคะทุกคน ก็บรรยากาศเครื่องบินข้างในก็จะเอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นเบาะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นหูฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นเบาะที่นอนนะคะ ก็จะนั่งนะคะ ก็จะมีออเดอร์มาให้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะนั่งที่นะคะ ทุกคนก็จะมีเสิร์ฟคนละ2แก้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นแชมเปญนะคะ เป็นแชมเปญที่บนเครื่องเขาเสิร์ฟให้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะนั่งดื่มสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นของคุณลุงนะคะ ก็เป็นเบาะเอนนอนได้นะคะ เป็นของ Business Class นะคะ ทุกคน จากสนามบินสุวรรณภูมิไปดูไบนะคะ 6 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็ของคุณลุงนะคะ แชมเปญเช่นกันค่ะ นี่ก็จะนั่งดื่มนิดๆก่อนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ คุณลุงก็ดื่มเหมือนกันนะคะ ก็จะนั่งดื่มกันก่อนเนาะ อันนี้ก็นั่งแล้วก็เอนเบาะลงได้นะคะ นี่ฟาติมาก็จะเอามาให้เห็นเนาะว่าเบาะนี้เขาก็เอนนอนได้นะคะ นี่ก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะมีที่ใส่หูฟังเพลงแล้วก็นอนไปนะคะ ก็จะเอนนอนเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็เหยียดขาได้เหมือนเตียงนอนเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีพนักงานมาปูที่นอนให้นะคะ แล้วเราก็จะพร้อมที่จะนั่งแล้วก็พร้อมที่จะเอนนอนก็ได้นะคะ ทุกคน แต่ฟาติมาก็จะนั่งแล้วก็มีดื่มนิดๆ แล้วก็จะทานข้าวนะคะ ทุกคน คุณลุงจะให้ดื่มนะคะ ก็ดื่มเสร็จแล้วก็ทานอาหารนะคะ ก็จะอาหารบนเครื่องก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สลัดผักนะคะ ทุกคน แล้วก็ขนมปังเนาะ แล้วก็แยมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอาหารฝั่งดูไบมากกว่านะคะ ก็จะนอน ก็นอนไม่ได้หรอกค่ะ ก็มีคนกวนนะคะ ทุกคน ก็ต้องตื่นค่ะ เพราะคนกวนนี่ค่ะ ก็ปลุกนะคะ นอนได้นิดเดียวนะคะ ก็ปลุกให้มาดื่มกาแฟนะคะ เพราะว่าเครื่องจะล่อนลงดูไบแล้วนะคะ ทุกคนก็จะดื่มกาแฟแล้วก็จะเซตที่นั่งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเตรียมตัวที่จะลงนะคะ ตอนนี้เครื่องบินก็จะถึงสนามบินดูไบแล้วนะคะ เพราะว่าเปิดไฟแล้วนะคะ ฟาติมาก็จะต้องเตรียมพร้อมนะคะ ก็คุณลุงก็จะลุกเอากระเป๋านะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะยืนรอลงเครื่องนะคะ ถึงดูไบแล้วนะคะ 6 ชั่วโมงค่ะบิน นี่ค่ะก็จะเดินออกไปนอกเครื่องแล้วนะคะ ทุกคนเข้าไปในสนามบินนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถึงดูไบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ